สวัสดีครับ ก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับสำหรับวิดีโอการอบรมตัวโปรแกรม AECPlus นะครับ ในตอนก่อนนะครับผมได้แนะนำในเรื่องของคำสั่งการเขียนผนัง อัตโนมัติ แล้วก็ผนังแบบว่า manual นั่นเอง ในตอนนี้นะครับต่อเนื่องกันก็คือผมจะใส่ประตูแล้วก็หน้าต่างลงไป มันจะดีกว่าวิธีเดิมยังไงนะครับ จะเร็วกว่าและมีอะไรให้เลือกใช้บ้าง เดี๋ยวมาดูกัน คำสั่งนะครับที่จะใช้ในตอนนี้นะครับก็ ตัวนี้ครับ Doors and Windows นะครับที่อยู่ใน AECPlus นั่นเอง นะครับ คำสั่งตัวแรกครับ Door Plan นะครับคลิกเข้าไป ก็จะมีเมนูให้เราเลือกนะครับ การใช้งาน AECPlus นะครับก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการเข้าคำสั่ง แล้วก็เลือกรูปแบบ นะครับปรับแก้แล้วก็นำเข้ามาใส่ที่แบบนะครับเท่านั้นเองจะ เรียบง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เมื่อเข้ามาที่ ตัวเมนูแล้วนะครับก็จะมีรูปแบบการเปิด นี่นะครับของประตูประเภทต่างๆ ให้เราเลือกใส่ บางทีเราเลือกเป็น 90 นะครับ 180 นะครับ เปิดคู่บานเลื่อนต่างๆ หรือว่าบานสวิงนี่นะครับ ผมอยากจะใส่เป็นประตูหน้าบ้าน ผมก็คลิก ที่เป็นเปิดคู่ลักษณะนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ ก็คือความกว้างของประตูนั่นเองนะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ ประตูอย่างประตูหน้าบ้านเนี่ยก็จะใหญ่หน่อยใช่ไหมครับ ผมเลือกเป็นสัก เอาเป็นสัก 2 เมตร นี่นะครับ โปรแกรมบอกว่า include frame นะครับ ก็คือรวม ทั้งวงกบเข้าไปด้วยนั่นเองนะครับ ด้านขวาครับ ก็จะเป็นในเรื่องการปรับความหนาของประตูนะครับ วงกบนะครับ แล้วก็ความลึกนะครับ frame depth ก็คือก็เท่ากับตัวผนังนั่นเองนะครับ 10 เซน ด้านล่างลงมานะครับตรงนี้สำคัญนะครับ door position นะครับ การใส่ประตูของโปรแกรม AECPlus เนี่ย ก็จะมีอยู่หลายแบบด้วยกันนะครับ แต่จะมี 2 แบบใหญ่ๆที่ผมแนะนำให้เลือกใช้นะ 1. Close to one side ครับ ก็คือเวลาเราใส่ประตูเนี่ย เราอยากให้มันชิดไปที่ ด้านใดด้านหนึ่งของ center ใช่ไหมครับ ปกติเราก็จะมีผนังแล้วก็มีเสา เสาก็จะมักจะเป็น center เป็นเส้น grid ต่างๆ ถ้าเราเลือก close to one side นะครับ ก็มันก็จะชิดไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมลองเลือกให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ตัวต่อไปนะครับ middle of wall ตัวนี้ก็คือเราเลือกกึ่งกลางของผนังของช่วงผนังสมมุติว่าเรามี เส้น grid line 2เส้นนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ย เราจะใส่ประตูนะครับให้อยู่ตรง center เราก็เลือกเป็น middle of wall นั่นเอง นะครับ ด้านล่างนะครับใส่สัญลักษณ์ประตูไหมนะครับใส่เส้นระหว่างเฟรมหรือเปล่านะครับนี่ สมมติผมตั้งค่าเรียบร้อยแล้วผมเลือกเป็น middle of wall นะครับแล้วก็เลือกเป็นบานคู่ นะครับแล้วก็ความกว้างเนี่ยเท่ากับ2เมตร วิธีการใส่ครับ ก็คลิกที่โอเค จากนั้นนะครับประตูหน้าบ้านผมอยู่บริเวณนี้ นะครับ ผมก็คลิก ครอบครับผม นะการใส่ประตูหน้าต่างของโปรแกรม AECPlus นะครับก็คือคลิกครอบ ที่ผนังตรงๆเลยนะครับ คลิกครอบไปก่อนเลยนะครับ เห็นไหมครับโปรแกรมก็จะ แทรกประตูเข้าไปนั่นเองนะครับแล้วก็จะทำการตัดเส้นบริเวณนี้ให้ด้วยครับ เวลาใส่ประตูเข้าไปแล้วนะครับยังไม่จบคำสั่งนะครับโปรแกรมจะถามว่า จะสลับ flip นะครับจะ flip ออกเปิดเข้าเปิดออกไหมนะครับอย่างตรงนี้นะครับประตูหน้าบ้านเรามักจะเปิดออกใช่ไหมครับจะ ผู้ที่อยู่ภายในบ้านนะครับเปิดออกไปนะครับ ผมก็พิมพ์ Y ครับสังเกตมันจะมี ขึ้น N N ก็คือ confirm ว่าด้านนี้โอเคแล้วนะครับแต่ถ้าเราอยากให้ประตูมัน flip ให้พิมพ์ Y แล้วก็ Enter ครับ ประตูก็จะ สลับนะครับ ไปเปิดอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองนี่นะครับ ลองวัดดูนะครับ นะครับ มันเปิดก็จะ2เมตรรวมวงกบด้วยนั่นเองแต่ไม่รวมเสา N นะครับนี่ นะครับเป็นการใส่ประตูนะครับลองมาใส่รูปแบบอื่นๆดูบ้างนะครับ ผมก็ไปที่ door plan เหมือนเดิมนะครับ ผมใส่เป็น เปิด90แล้วกันให้ประตูที่ห้องน้ำนะครับ ผมก็คลิกจากนั้น ตรง door position นะครับที่ผมแจ้งไว้เปลี่ยนเป็น close to one side นะครับโอเค ประตูห้องน้ำผมอยากให้เปิดบริเวณนี้นะครับผมก็คลิก แบบนี้ มันก็จะชิดอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองถ้าผมอยากจะให้มันสลับก็ เปิดเข้าไปก็ได้นี่นะครับ สังเกตว่านะครับมันจะกินเข้าไปในผนังนะครับพวกนี้นะครับเราสามารถที่จะเลื่อนได้นะครับ ปรับใส่ต่างๆนะครับตัวไหนที่ วางไปแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะ คลิก ครอบ Copy นะครับปรับแต่งแบบนี้ได้เลยนะครับก็จะค่อนข้างง่ายทีเดียวนะครับอันนี้การใส่เป็นประตู close to one side นะครับ ทีนี้การใส่หน้าต่างนะครับ ก็จะคล้ายกันครับ เพียงแต่เราเปลี่ยนจากเมนู door plan นะครับมาที่ตัวนี้ครับ แปลนหน้าต่างนั่นเองนี่ครับคลิก เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมี select window type ให้เราเลือกว่าเราจะเลือกหน้าต่างแบบไหน ก็จะมีตามรูปเลยครับ ติดตายเปิดเดี่ยวเปิดคู่จนถึงบานกระทุ้งนั่นเอง ด้านล่างนะครับ ความหนาของเฟรมต่างๆ frame depth นะครับ ความกว้างนะครับ แล้วก็ความหนานะครับ เหล่านี้ก็จะเป็นเรื่องของ การเลือกระยะของวงกบของขอบ นั่นเอง ด้านล่างครับ จะคล้ายๆกับประตูนะครับ แต่เปลี่ยนจากคำว่า close to one side เป็น from side แล้วก็ from middle อันนี้ผมเลือกเป็นจาก middle ตรงกลางแล้วกันนะครับ ด้านขวานะครับ window option นะครับ จะตัดผนังออกไหมนะครับ อันนี้ก็ติ๊กไว้นะครับนี่ แล้วก็ใส่ symbol หรือเปล่านั่นเอง อย่างเช่นผมเลือกเป็นบานเปิดคู่แล้วกัน นะครับ จากนั้นผมก็โอเค หน้าต่างผมใส่ตรงนี้ คลิกครอบเหมือนกันครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ก็คือโปรแกรมจะถามว่าที่ command line ด้านล่างครับ number of window นะครับนี่หน้าต่างเราอยากใส่กี่บาน นะครับ ตรงนี้จะ เราไม่ได้เลือกตั้งแต่ต้นนะครับ เรามาเลือกที่คำสั่งย่อยตรงนี้นะครับ อย่างเช่น default ของโปรแกรมเนี่ยอยู่ที่ 3 บาน ถ้าผมบอก 3 ก็เคาะ enter ผ่านนั่นเอง นะครับ จากนั้น อย่าลืมนะครับ ผมเลือกว่าการติดตั้งหน้าต่างจากกึ่งกลางของผนัง นะครับของ center 2 ตัวนี้นะครับ ฉะนั้น สังเกตไหมครับ โปรแกรมก็จะไกด์ให้นะครับจาก center เนี่ยออกไปเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมบอกว่า จาก center ตรงกลางนะครับ ถึงขอบผนังเนี่ยประมาณเมตรหนึ่งนะครับปุ๊บ ไหมครับ โปรแกรมก็จะ center จากตรงกลางนะครับ แล้วก็จนถึง วงกบ นะครับตัวนี้ 1 เมตรนั่นเอง เช่นเคยครับ หน้าต่างก็เหมือนกับประตูนะครับ ก็คือ ไม่มีหน้าต่างเปิดเข้านะครับ บ้านเราเนี่ยเนาะเราก็ต้องเป็นหน้าต่างเปิดออกนะครับ ให้เราทำยังไงครับ ก็คือพิมพ์ตัว y แล้วก็ enter นั่นเอง เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ หน้าต่างนะครับ แทรกเข้าไปนะครับ พร้อมกับ ทริมผนังให้ด้วยนั่นเอง เรามาดูการใส่หน้าต่างรูปแบบอื่นกันบ้างนะครับ บานเกล็ด เช่นเดียวกันนะครับ ผมก็คลิกครอบ จำนวนบานเกล็ดเท่าไหร่นะครับ ผมใส่ทัก4 enter นะครับ จากนั้นผมก็คลิก บานเกล็ดที่ผม ค่อนข้างเยอะหน่อยนี่นะครับ แล้วก็พิมพ์ อันนี้สังเกตว่า บานเกล็ดเนี่ยมันเปิดออกอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเราไม่ต้องพิมพ์ y นะครับ เพื่อให้มันสลับกลับมานะครับ ให้เรา enter ผ่านเลย โปรแกรมก็จะใส่นะครับตัวหน้าต่างเหล่านี้ออกไปนะครับในทิศทางที่ flip ออกไปนั่นเอง ในเมนูอื่นนะครับยังมีหน้าต่างที่เป็นตัว 3D นะครับถ้าไหนที่ทำ 3D บน CAD นะครับก็จะมี ที่เป็น 3D ให้นะครับ แล้วก็จะมี1ตัวครับก็คือเป็นหน้าต่างแบบ section นั่นเอง เป็นรูปตัดนะครับ ซึ่งการใช้งานก็จะคล้ายกันเลยนะครับ เลือกความกว้างนะครับ เลือกความหนาต่างๆ แล้วก็จากซ้ายไปขวานะครับ เปิดด้านซ้าย เปิดด้านขวาต่างๆ ก็จะคล้ายกันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการเขียนผนัง เอาโทษครับ <laughs> เขียนประตูหน้าต่างแล้วก็แทรกเข้าไปที่ผนังด้วยโปรแกรม AECPlus ครับผม